สวัสดีน้องๆป.6 แล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่กำลังให้ ลูกหลานเนี่ยเตรียมตัวสอบ O-NET กันอยู่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับโจทย์ O-NET ข้อที่ 13 ของปี 66 นะคะ โจทย์ข้อนี้มีคำถามว่า ชูใจ ได้ข้อมูลมาว่าคืนนี้เวลา 2 ทุ่มจะสามารถมองเห็นกลุ่มดาวคันช่างที่มุมเงย 20 องศา มุมทิศ 270 องศา ดังนั้นขณะที่ชูใจสังเกตดาวนี้บนท้องฟ้าจริง ชูใจควรหันหน้าไปทางทิศใดนะคะ โอเค ทีนี้ก่อนอื่นนะ เราจะต้องมาทำความรู้จักกับ มุมทิศแล้วก็มุมเงยกันก่อนนะคะ นี่ เขามีคำว่ามุมเงย แล้วก็มีคำว่ามุมทิศนะคะ โอเค ทีนี้มุมทิศเนี่ย เราดูที่มุมทิศก่อนนะ มุมทิศก็คือมุมที่อยู่ในแนวราบหรือแนวระดับ อย่างเช่น ถ้าเรายืนอยู่ใช่ไหม แล้วเรากางแขนออกไป กางแขนออกให้ตรงๆเลย แล้วเราก็หมุน หมุนหนึ่งรอบเพื่อจะกลับมาที่เดิมหมุน แล้วก็กลับมาที่เดิม มันจะครบ1รอบใช่ไหมคะ การหมุนครบ1รอบเนี่ย ก็คือครบวงกลม1วงกลมมันคือ360องศา 360 องศา คราวเนี้ย เราจะเริ่มองศาแรก เราจะเริ่มที่0องศานะ ซึ่ง0องศาเนี่ยมันคือ เราให้เขาเป็นทิศเหนือ ทิศเหนือที่0องศานะคะ โอเค ทีนี้ตรงนี้นะคะได้วาดรูปไว้ให้ดูละ เขาก็คือเป็น เราจะเริ่มทิศเหนือที่0องศาก็คือตรงนี้นะ0องศา เป็นสีม่วงดีกว่า 0องศา ก็คือทิศเหนือนะ เหนือ แล้วก็เราก็จะหมุน ตามเข็มนาฬิกา ก็จะเป็น ตรงนี้จะเป็น90องศา เพราะฉะนั้น90องศาจะเป็นทิศอะไรเอ่ย โอเค 90องศา เป็นทิศตะวันออกนั่นเองนะคะ โอเค งั้นหมุนมาอีก 90 องศาก็จะเป็น 180 เป็นทิศใต้นะคะ แล้วเราก็หมุนไปอีก โอเค อีก1 quarter หนึ่งก็จะเป็น 270 องศา ก็จะเป็นทิศตะวันตก แล้วถ้าหมุนไปครบรอบอีกมันจะเป็น 180 องศา โอ้ ขอโทษ 360 องศา มันก็จะกลายเป็นทิศเหนือเหมือนเดิมใช่ไหมถ้าครบรอบอ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทีเนี้ยเราก็มาดูว่าน้องคนนี้น้องชูใจนะ เขาบอกว่าน้องชูใจเนี่ยได้ หันไปมุมทิศเนี่ย270องศา ก็คือเขา เริ่มจากทิศเหนือใช่ปะก็หมุนมาหมุนมา270องศา เขาก็หันหน้าไปทางทิศนี้ แล้วก็มุมเงย20องศาโอเคมุมทิศคือ270แล้วนะทีนี้มุมเงยนะคะมุมเงยเนี่ยถ้าเราหันหน้าตรงๆเราลองจินตนาการว่าเรายืนอยู่ตรงกลางแล้วเราก็หันหน้าไปตรงๆการที่เราหันหน้าไปตรงๆเนี่ยคือ0องศาแล้วเราก็เงยหน้าขึ้นไปจนสุดถ้าเงยหน้าขึ้นไปจนสุดมันคือ90องศา งั้นตรงกึ่งกลางก็คือ45องศา แล้ว20องศาอยู่ประมาณไหน20องศาก็ประมาณตรงนี้แหละ ประมาณนี้นะคะ20องศา มุมเงย20โอเคเพราะฉะนั้นชูใจเนี่ยก็ควรจะหันหน้าไปทางทิศตะวัน ตกนะคะทิศตะวันตกก็คือข้อ D นั่นเอง นี่ก็เป็นความรู้เรื่องของ มุมทิศมุมเงยนะคะมุมเงยมุมทิศในการหาตำแหน่งพิกัดของดวงดาวที่เราต้องการสังเกตนั่นเองนะคะ สำหรับข้อ13ก็ มีไว้ประมาณนี้นะคะโอเคเจอกันอีกทีคลิปหน้าข้อที่14นะคะ